แล้วมันกระเด็นหน้า พอแล้ว มันกระเด็น
โอ้ย เดี๋ยวพอพอพอก่อนให้มันกินอิ่มๆก่อนอุ้ยแม่จับจับหางมันได้ไหม
เอามากำลงทีละหน่อยเลย
แม่อุ้มมาให้ ปลาเขาตายสุดเนาะ
เปียกหมดเลย เอาทิชชู่มาให้หน่อย
จับให้หน่อยจับให้หน่อย
ฮะ เอาทิชชู่ให้หน่อย
ว่าอาทิตย์จะมาสอง
ให้เอามา
โอ้เต็มหน้าหนูคาราเบลเลย
เร็วเร็วเต็มคาราเบลเลยเอาทิชชู่ เออ
เอาไป
โอ้ยเอาไว้หน่อยไฮ เดี๋ยวเพื่อน แล้วมาหยิบกัน เต็มคาราเบลเลย
อ่ะไปอีกให้มา
ว่ามันดูดมือแหม
แม่คะดูหน่อยนะ
เดี๋ยวเพื่อน เธอมันกระเด็น เห็นไหม
อันนี้
ไม่อยู่ เอาตัวขาวๆกูต้องพลังพลัง
ในตัวขาวๆได้กิน
จะหลุดตกมันจะตก
ไปดู
คือมันจะตก
เอาให้มันใกล้ๆ
เออเธอ
ปลามันตายแล้วปลามันตายเจ้าของหินซะเนาะ
โอ้
ไหนจะมาให้จับหน่อย
เอาให้ลูกจับเธอก็เอาลงหน่อยสักสองเม็ด เอา เอาที่ไหน
เอาสีส้ม
เอาตัวใหญ่โหดเอาตัวเล็กๆนี่เอาตัวเล็กๆเร็วเร็ว
เลย
เร็ว
จะกะหรี่
จะกะหรี่
จะเอา อ๋อมันกี่ตัวกันสัตว์เนี่ย
เอามือใส่มือแม่สิ เอามาใส่มือแม่
สวบนิ้วครับ
ว่ามันดูดมือแม่
ไหน ไม่ถึง
มือใส่ปาก เอาตัวนี้ไหม เออมันกระเด็น
ก็เล่นไปกินเค้ก ใจ